รวยได้ด้วยตัวเองนะครับ และอย่างที่เราเจอกันไปน้องไบรท์นั่นเองนะครับ ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
เกิดข้อสงสัยครับผมอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใน eBay นี่แหละ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร How to start
ใช
วันนี้เรามีผู้ที่จะมาบอกเลยนี่นะฮะ
่ เมื่อกี้รับโทรศัพท์คุณเอกแล้วไง
มาเร็วมากเลยอาจารย์มาจากไหนทำไม5
อ้าว
นาทีถึงเลยอ่ะ
อยู่หลังบ้านนี่เอง
<laughs> ที่โทรไปก็ไม่ได้ยินหรอก
อาจารย์ก็ไม่บอกผมจะได้ไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์จะได้ตะโกนเรียกเลย
เปิดหน้าต่างกวักมือก็มาแล้วนะคะ
โอเค
นี่อาจารย์ครับนี่น้องไบรท์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุ 25 แต่มีความใฝ่ฝันอยากจะมีเขาเรียกว่ารายได้ที่มันเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีความมั่นคงอ่ะ
ใช่อยาก จะลองดูซะหน่อยว่า eBay เนี่ยเขาทำยังไงมาเนี่ยนะคะเจอใครก็ถามมาตลอดเลยมีคำถามอยู่ในใจเยอะมาก
ครับ อ๋อแล้วก็
นี่ไงอาจารย์หลุยอะ
มีอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ
ที่เห็นในทีวีบอกไบเสียงหล่อ
ยินดีครับเดี๋ยวถามแทนผู้ชมทางบ้านเลย
ถามแทนผู้ชมทางบ้านมี
ได้ครับ
เออ
ครับ
ข้อสงสัยอะไรอยากถามอะไรเดี๋ยวถามเลยอ่ะไหนคำถามแรกอะไร
สงสัยอะไร
อย่างแรกเลยครับอาจารย์ครับ how to start อ่ะ
โอ้
หนึ่งเลยนะที่ผม
จะเริ่มต้นได้อย่างไร
ใช่อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยคือ
นะครับ
budget เราควรจะต้องตั้งไว้เท่าไหร่
ต้องลงทุนเท่าไหร่ยังไง
อ่า
เอาทีละข้อเลย
เอา
โอเค
นะครับ
ทีละข้อ
ได้ครับ
นะ
ทีละข้อ
ทีละข้อก่อนอื่นนะครับจะทำธุรกิจ
อ่ะ
eBay เนี่ยคุณเองต้องมีบัตรเครดิตก่อน
ครับ
ต้องมีบัตร
ครับผม
นี่คือเรื่องแรกที่ต้องทำก็คือไปสมัครบัตรเครดิต
เครดิต
ครับ
นะครับ
ทำได้ไหมบัตรเครดิต
ตอนนี้มีหรือยัง
มีครับ
มีแล้ว
มีแล้วนะครับโอ้โห
วงเงินเต็มไปแล้วด้วย
นะครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีบัตรเครดิตและเป็นบัตรเดบิตที่เป็น
<laughs>
ได้ไหม
บัตรเดบิตใช้ไม่ได้ครับบัตร
ไม่ได้ใช่
ค่ะ
เดบิตบัตร
ไหมครับ
Be First บัตร K-Web Shopping Card ตอนนี้ใช้ไม่
อ๋อ
อ๋อ
ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้
ต้องเป็นบัตร
แต่
แล้ว
เครดิต
ก่อนอาจจะใช้ได้นะครับ
อืมครับ
ง่ายๆเลยครับ
ครับ
ถ้าคุณไปแบงก์กรุงเทพบอกเปิดบัญชีฝากประจำ 10,000 บาทนะครับแล้ว
อืม
ครับ
บอกว่าเอาบัญชีนี้ค้ำประกันบัตรเครดิตคุณ
อืม
นะคุณจะได้บัตรเครดิตมาภายใน 30 วัน
มีบัตรเครดิตแล้ว
ครับ
พอมีบัตรเครดิตแล้วก็มาสมัคร eBay Account นะครับก็ต้องมี อีเมลส่วนตัว
ครับ
อ๋ออีเมลอีเมล
นะ อยาก แนะนำว่าให้เปิดอีเมลใหม่เลย
อันใหม่เลยแยก
อันใหม่เลย
อ๋อไม่ต้องเอาไป
กัน
ดีกว่า
รวมกับ
ครับ
อย่าไปรวมกับไอ้ที่เราใช้อยู่
Hotmail Gmail ของเรา
ที่เราใช้
ค่ะ
ประจำนะเพราะมีเรื่องเข้ามาเยอะมาก
อยู่
เดี๋ยวแยกไม่
ครับ
อืมครับ
ออก
ใช่ใช่
อ๋อ
นะพอเราสมัครยกตัวอย่าง Gmail นะครับพอสมัคร
ครับ
Gmail เสร็จแล้วก็มาสมัคร eBay
อืม
นะ ตั้งชื่ออะไรดี
อืม
อืม
ใน eBay เนี่ยมีสมาชิกอยู่ 400 ล้านคน
โอ
ครั้บ
ชื่อต้องแตกต่างกันนะ
ชื่อต้องแตก
แน่นอน
ซ้ำ
ต่าง
ครับ
กันไม่ได้เราก็ต้องตั้งชื่อเรามาก่อนถ้าเราใช้ชื่อจริงของเราชื่ออะไรนะ
ไบรท์ครับ
ไบรท์อย่างเงี้ย ฝรั่งยังโอเคนะไบรท์นี่นะ
อ่า
อืมฟังแล้วไบรท์
แต่ถ้าเป็นสมศรีสมชายอะไรเงี้ย
สมศรี
อ๋อนีรชา
โอ้โหไม่
สโห
รู้
พรศักดิ์
นอย่างเงี้ย
นะฝรั่งเขาไม่รู้จัก
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
นะนั้นเราต้องให้ฝรั่งเขาจำเราง่ายด้วยเราก็ตั้ง
อืมครับ
อ๋อ
ชื่อก่อนแต่ชื่อไม่ให้ซ้ำกัน
ตั้งชื่อให้มัน
ให้ออกเสียงง่ายๆจำง่ายๆฝรั่งรู้จัก
กับใคร จำง่ายๆอย่าง BUY by อ่ะคุณบายเนี่ยเขา มี Account
เต็มไปหมด
รายได้เขามี Account เดียวครับ
อืมครับ
อ๋อ
แต่ทำรายได้ 60 ล้านบาทต่อเดือนครับ
โอ
ชื่อเขาโด้นนะ
โอ้โฮ
ชื่อโดนะ BUY เป็นยุคแรก
อ่า
ๆ ของ eBay เลย
อ๋อเขา
อ๋อ
ครับ
ก็สามารถ register ได้เราไม่ได้แล้วนะพอเรามี
ใช่ครับ
account มีบัตรเครดิตมีอะไรทุกอย่างละเริ่มยังไงคราวนี้ตื่นเต้นละ
ก็ก่อนอื่นเนี่ยน่าจะมีองค์ความรู้หน่อย
อืม
นะครับ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเราไปทำเองนะครับ
อ๋อนี่
อาจจะต้องทำใช้เวลาหลายปีนะ
อ่า
ต้องลองผิดลอง
อาจารย์ใช้ประสบการณ์ของอาจารย์เองมา 5 ปี 7 ปีเนี่ยมารวบรวมเป็นองค์ความรู้ แล้วก็สอนภายใน
โอ้
6 เดือนเนี่ยนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่
ครับ
6 เดือนหนึ่งก็จบแล้วนะจริง ๆ แต่เราให้
ค่ะ
ในการเรียนรู้
โอกาสเรียนถึง 6 รอบด้วยกัน
อืม
แต่ตอนนี้โชคดีอะเรามีสอนแบบออนไลน์
อ๋อครับ
คุณ
ไม่ต้องมาเองอ่ะ
ไม่ต้องมา คุณอยู่ต่างจังหวัดก็เรียนรู้ได้
เปิดอินเทอร์เน็ตดูได้
เรียนรู้ได้
คุณอยู่ที่บ้านคุณก็เปิด เรามีออนไลน์แบบ 2 แบบคือแบบสดก็คือถ่ายทอดพร้อมกับคนที่กรุงเทพเลย
อืม อ๋อ
ออนไลน์แห้งก็หมายความว่า
เป็น VTR เก็บไว้
คุณอยู่ที่บ้าน
อืม
ค่ะ
นะ ปั้งเมื่อไหร่ก็เข้าไปดู
Replay ดูเมื่อไหร่ก็ได้ใช่
เข้าไปดู
ใช่มีทั้งหมด
ไหมครับ
16 คอร์สย่อยๆ ด้วยกัน
อาจารย์นี่ลองผิดลองถูกมาเกือบ
เยอะ
โอ้ย
20-30 ปีเนี่ยกว่าจะได้นะ
อ่านะ
เสียเวลาครับ
เออ
นะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาเอง
เหมือน ขึ้นทางด่วนดีกว่านะ
นะครับ
อืมมีทางด่วนให้ขึ้น
ขึ้นทางด่วน
ไม่
นะ
ใช่
ต้องไปติดใช่ไหม
ข้อต่อไปสงสัยอย่างไรอีก
มีอะไรไหมคะเรามีบัญชีละ
เรียบร้อยทีนี้ว่าเราควรจะเลือกสินค้าอะไรที่มัน
เออ
โดน
นี่เนี่
โดน
ถามอย่างนี้ทุก
ยอันเนี้ย
จะได้
คนอ่ะ
เรื่องนี้
ขายได้
บางหลายคนบอกว่า แนวการคิดการขายมี2แนวนะ
อืม
ครับ
แนวแรกก็คือเราขายสิ่งที่เราอยากขาย
อันนี้
ที่
อืม
นะ
เราชอบที่เราอยากขายอาครับ
ที่เราชอบ นะ
จักรยานบ้างอะไรบ้าง
อืม
นะครับแนวที่2นะครับขายสิ่งที่ลูกค้าอยากซื้อ
เออ
นะครับ
อย่างหลังน่าจะขายง่ายกว่านะ
ไบคิดว่าอยากได้แบบไหน
ก็ต้องเลือกใช่ไหมอาจารย์หรือว่าได้ทั้งสองแบบเลย
ได้ทั้งสองแบบครับ
อืม
หลายคนก็ติดภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ
อ่
เออ
จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
า ไบร์ทกังวลไหมเรื่องภาษาอังกฤษ
มีไหมติดบ้างไหม
ไม่นะครับผม
ภาษาอังกฤษดีนะ
พูดได้นี่ได้
นี่คือได้เปรียบนะ
ครับ
ได้เปรียบ
โอ้
ถ่ายรูปก็เก่งเห็นว่าเป็นช่างภาพด้วย
อืม
เกิดเราขายอะไรถ่ายเป๊ะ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 เอาออก
นะ โอ้โห
ภาพสวย
มา
ภาพสวยนี่นะทำให้สินค้าเราดูโดดเด่นนะขายได้เลย
มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะ
จริงใช่ไหมครับอาจารย์
ภาพถ่ายก็ยังขายได้เลยครับใน eBay ครับ
แล้วครับ แล้วสมมุติว่าขอขายของเหมือนกันราคาเท่ากันเนี่ยเราถ่ายรูปสวยกว่า
ใช่ ใช่
ดูดีกว่าลูกค้าก็ต้องของเราของเรา
ลูกค้า ปกติลูกค้าจะดูจากภาพถ่าย
จากภาพถ่าย
อืมครับ
ใช่
อันนี้เป็นทางเลือกทางหนึ่ง
อยู่แล้วใช่
<coughs>
อีกทางนึงก็คือเขาจะดูคะแนน feedback เราก่อน
อืม
นะถ้า
อ๋อ
feedback เราดีนะ positive feedback เรา 98% ขึ้นไปคือคนที่ไว้ใจได้
อืม อืม
เหมือนเป็นเกรด 4ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
มาตรฐานของ eBay
เหมือนเป็นรีวิวอะค่ะ
เขามีมาตรฐานอยู่ ถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
ประวัติของเราอะเนาะ
ประวัติของเราอ่ะเรา
อืม
ครับ
ขายของไปให้คน100คนแล้วทุกคนชมเราหมดทุกคนเราได้ positive feedback 100% ถ้าผม
อืม เออ 100%
100% คนที่101มากล้ามาซื้อกับผมไหม
กล้า
กล้าเลย
กล้าเลยนะแต่
อืม
อืม
ถ้า Feedback เราต่ำกว่า 98 คนก็ไม่เริ่มไม่
อืม
อ
ไว้ใจละ
อืม
ื
อืม
ม
100 คนหายไป2 คนอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ต้องใช้เวลาสิคะอาจารย์
ครับนั้นเราถึงต้อง บอกนักเรียนเราว่าทำอย่างไรถึงได้ feedback บวกมา
feedback ถูกอ่าดี
อืมมีเทคนิค
มีเทคนิคครับมีเทคนิค
อ่า
โอ้มีเทคนิคตลอดเลยนะ
นะเรามีการสอนด้วยสอนคุณส่งสินค้าชิ้นแรกสอนเรื่องของการเก็บข้อมูลลูกค้าอีก
ดีดี อ๋อ
นะ
อ๋อ
ต้องทำการบ้านเยอะเลยนะครับเนี่ยอาจารย์
ก็มันธุรกิจอ่ะ
ต้องทำระบบ
ครับ
ค่ะ
มันธุรกิจของเราเราต้องเอาใจใส่หน่อยนะครับ
เนาะ ศึกษา อืม
ค่ะ
ครับ
แม้แต่ก็ยังดีกว่าสมัยอาจารย์หลุยน่ะงมโข่งงมถูกงมผิดอยู่นานนะ
ใช่
ใช่กว่าจะได้เอามา
เนี่ยวันนี้มา
ตอนไม่มีองค์ความรู้อาจารย์โจขายชิ้นแรกนี้ใช้เวลาถึงเดือนครึ่ง
สำเร็จรูป ชิ้นเดียวเนี่
อ๋อ
ชิ้น
ชิ้น
ยนะคะ
แรกอ่ะชิ้นแรก
เดียว
ชิ้นแรก
ลูกค้าคนแรกมาจากแคนาดาชื่อว่าเมลยังจำได้นะอาจารย์
อืม
ขายอะไรอะคะ
เล่าให้ฟัง นะชิ้นแรกที่อาจารย์ขาย รู้สึกจะเป็นนาฬิกา
อื
อืม
ม
นะครับ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้อง
มาจากไปดูที่เจเจเราได้มา
นะ อื ม
จตุจักร
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราอย่างที่บอกนะว่ามีอาจารย์มีคนที่จะคอยมาบอกเราอยู่แล้วนะครับเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาสอนเรา
จตุจักร ใช่ใช่ นั้น
นะแล้ว คุณไบรท์ มีแบบคิดเป้าหมายอะไรยังไงไว้บ้างไหมว่าแบบเออนะ เดือนหนึ่งนะน่าที่จะได้แบบ
อยากได้สักเท่าไหร่ล่ะครับ
อะไรยังไง
เออ
ตั้ง
เออ
คิดไว้
เป้าหมายไว้เท่าไหร่
เดี๋ยวยืมอาจารย์ไปก่อน
นะ
สักเท่าไหร่ดีครับ
ไม่ลองดูลองดู
<laughs> คือถ้าเป้าหมายปกติที่เราตั้งให้นักเรียนเรานะเรา
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเรามีชั่วโมงที่ว่า goal setting หมายความว่าเราตั้งเป้าหมายเลย
อืม
ค่ะ
6 เดือนจบปุ๊บคุณต้องมีรายได้ประมาณ
อืม
100,000 บาท
โอ้โห้
โอ
6 เดือน
เดือนเดือนละหมื่นพอครับอาจารย์
พอไหมพอไหม ประหยัดประหยัดหน่อยนะ
โอ้โ
ครับ
พอ
พอใช้
ห
อยู่ได้
เขียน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 พออยู่ได้
ค่ะนี่แบงค์ทำงานมา3 ปีไม่ได้แสนเลยนี่100,000
อ่า
บาท6 เดือนเป็นไปได้เหรออาจารย์หลุย
ก็ถ้าทำตามที่เราแนะนำนะครับ
ทุกอย่าง
โอ
ราย้ได้จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ
โอ
อันนี้คือพื้น
้
คือ 3,000 เหรียญก็คือ
ฐานเลยป่ะ
990,000 บาท
90,000
90,000
นะ
กว่าบาทแล้ว
บาท
ขายอีกนิดหน่อยก็แสนละ
ทีนี้นี่
อือหือ
อืมทีนี้อาจารย์มีหลายคนก็สงสัยแล้ว
6 เดือน
ยังมีพื้นที่พอ สำหรับ
โอ้โห
คนที่จะมาเป็นเศรษฐีรายใหม่ใน eBay นี้อีกเหรอ
เออ growth ใน eBay เป็นไงคะการเติบโต
ผมว่าไปได้อีกไกลมากเลยเพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนี้สินค้าใน eBay มีอยู่แค่200 ล้านรายการ
อ่า
ค่ะ
นะแล้วทั่วโลกอ่ะทั่วโลกไปนี้มีของอยู่กี่พันล้านอ่ะ
อืม
ใช่แล้วของที่มีเฉพาะของไทยที่ฝรั่งนึกถึงพวก
โอ้โหนะ
ก็ยังมีอีก
ยังเยอะแยะ
มวยไทยพวกพระ
เยอะ
เลย
เครื่องพวกอะไรที่มีประวัติขอ่งเราเนี่ยนะถ้าเทียบเนี่ยจันโจเคยบอกว่า
ใช
ครับ
eBay เนี่ยเราเริ่มสตาร์ท7 โมงกว่าๆยังเช้าอยู่
ใช่ยังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่
ตลาดยังมีให้อีกเยอะ
ครับยังไปได้อีกไกล
อืม
ครับแล้วคนไทยยังรู้จัก
เลย
eBay อยู่น้อยเลยนะครับ
อื ม
ค่ะ
เดินไปข้างนอก
ใช่
10 คนรู้จัก eBay อยู่ครึ่งคน
คือได้ คือได้ยินอ่ะรู้ว่า eBay คืออะไร
โอ้โหคน
หรือว่า eBay อ่า
แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ
รู้ลึกๆไม่รู้อะ
ลึกๆเนี่ยอันนี้จะไม่รู้
ครับ
ไม่เคยใครเคยซื้อเคยขายเท่าไหร่
เลย อ่า
เออแต่ว่ารู้จักอาจจะเคยได้ยินแค่นั้น
ครับ
ใช่ไหม
เอง
นั้นนี่เป็นโอกาสของทุกคนเลยที่
ครับ อืม
ค่ะ
จะเข้ามาสัมผัสได้ว่า ธุรกิจนี้ทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
นี่
นะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ eBay เขาไม่สนใจ
อืม
ใช่
นะครับ
ครับ
จะจบอะไรมา
เราสอนตั้งแต่อายุ
ยังไงยังไง
14 ถึง
ค่ะ
70 ปีก็มาเรียนกับเรา
อาม่าอาเมอร์ก็มา
อาม่าก็มาอาม่าแต่ คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลยแล้ว
ก็
ค่ะ
ทางเราก็สอนตั้งแต่เปิดคอมพิวเตอร์เลย
ครับ
จน
อืม
ตั้งแต่
กระทั่งคุณทำธุรกิจ eBay คุณถ่ายรูปเอาภาพมาลง
เอาตั้งแต่กอนกไก่กอไก่ถึงฮอนกเอียด
กอไก่ใช่
กอนกไก่
พอ
ถึงอะไรเนี่ย
โอ้โห
อาจารย์ถามจริงๆเหอะ
ครับ
อาจารย์มีกั๊กบ้างไหมแบบเราจะได้ขายเองเดี๋ยวก็มาขายแข่งกับเราหรือเพื่อนๆด้วยกันมีกั๊กกันเองบ้างไหมคะ
โอ้ ก็ใน eBay ของมีอยู่ 35 หมวดเยอะมากๆนะ
อืม อืม
คือไม่จำเป็นต้องมากั๊กเลย
ไม่จำเป็นฮะ ต่อให้ มีเข้ามาอีก ร้อยห้องอีกสัก 10 ปีผมก็ว่ายังไม่ชนกัน
อืม ก็
อีกหมื่นอีกแสนคนก็ยังไม่มาแย่ง
นะ ใช่
ยังได้อยู่
ตลาดกัน
เพราะสินค้ามันมีเยอะมากๆไง
อืม
ค่ะ
นะพูดถึง keyword เนี่ยมีมากกว่า 35,000 keyword
อื
โอ้อย่างที่บอ
นะ
ม
กว่าตลาดยังเช้าอยู่มาก
ยิ่ง keyword บางคำนะคำเดียวเนี่ยทำรายได้เป็นล้าน
โอ
ยกตั้วอย่างคำว่ามวยไทย
อ่า
อืม
มวยไทยยังแตกออกไปเป็น
รวยกันมานักต่อนักละ
ครับ
นวมเป็นกางเกงเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักเป็นนวมเป็นกระสอบทรายโอ้โหเยอะแยะ
ใช่ อืม
นะแค่คนขายมวยไทย
อืม
ขายได้ถึงเดือนหนึ่ง12 ล้านบาทต่อเดือน
อืม
นี้ผมก็เอาจักรยานไปขายได้
เออ
จักรยานก็ขายได้ครับ
ใช่ไหม
อืม
น้ำหนักนี่ไม่เกี่ยงนะ
ครับ
อืม
ถ้าหนักมากๆเราก็ส่งทางเรือ
เอาไหนไหนไบร์ทบอก
อืม
อืม
รักจักรยานทำไมขาย
แต่ อะไรจักรยานก็ขายได้
<chuckles> ครับ
อืม
อย่างเช่นเบาะหนังนะเบาะพวกเสือหมอบแบบพวกอาหนังเนี้ย
อืมอ่านนะ
อ๋อก็ได้ด้วย
อืม
ได้มันก็ไม่ได้ใหญ่เลยเราแพ็คส่ง
ทุกอย่างละเอาเป็นว่า ขายได้หมดอะ
นะครับ
อืมดูแล้วเนี่ยยากไหมไหวไหมได้ไหม
อ๋อ ได้ครับคิดว่าทำได้ไม่น่า
โอ้ทำได้ทุก
เนาะโอ้
จะยาก
คนฮะ
ถ้าคิดว่าทำได้นี่ตั้งแต่แรกก็สามารถทำได้
ครับ
มันอยู่ที่ความคิดนะคุณเอ
จริงๆนะครับอืม
ต้องเรียนรู้ก่อน
ต้องเรียนรู้ก่อน
อืม
ผมว่าจะได้เกิดความเชื่อมั่น
อืม
กลัวอะไรมีพี่เลี้ยงมีคนคอยชี้แนะ
ใช่
โอ้ยต้องขอ
อาจารย์โจ
ต้องกระโดดลงมากระโดดลงมาเลยครับ
ฝากตัวอาจารย์เลย
เอ
ครับ
อ
นะเงิน อยู่ข้างหน้าแล้ว
นะไขว่คว้าเอาไว้ที่
เราต้องก้าวไปคว้าเลยครับ ครับ
ค่ะ
สำคัญนะครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้บินหนีไปอย่างเงี้ยเสียโอกาส
นะ
ที่ฟังดูอะไม่เห็นจะยากเลยอาจารย์ถามจริงๆเหอะ
อืม
ครับ
ยากไหมเนี่ยอุปสรรคมีไหมหรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอะ
ธุรกิจทุกอย่างมีอุปสรรคครับ
อืม
ค่ะ
แต่อุปสรรคเนี่ยเป็นการทดสอบเรา
อืม
ทดสอบอืม
นะครับว่าเราไปถึงขั้นไหนแล้วเหมือนเราสอบป
อืม
.1 ป .2 ป .3 ขึ้นมหาวิทยาลัย
ครับ
ค่ะ
นะ ตามขั้นตอนนะ
ใกล้ที่จะ
แล้วอาจารย์ผ่านพวกนี้มา
ประสบความสำเร็จ
อื
แล้วนะรุ่นพี่ที่มาเรียนผ่านพวกนี้มาแล้วเขาสามารถแนะนำคุณได้
ม อืม ได้เอง
นะครับมาที่ชมรมเรามีโค้ชให้ตัวต่อตัวนะครับ
ครับ อ่า
นั้นคุณทำไม่เป็นเขาจับมือคุณทำอ่ะนะ
นี่
ไปไหมไปไหม
อืม ไปครับ
ทำได้แน่นอน
ถ้าเจออุปสรรคท้อไหม
ไม่ครับมี
เออ
แสดงว่า
โค้ชดีอย่างนี้
สอบผ่าน
มีโค้ชดีแบบนี้
นี่สอบผ่านนะ
ครับ
นี
วัดใจ่กันแล้วผ่าน
ใจต้องสู้ก่อนนะ
ใจต้องสู้ธุรกิจ
ใจต้องสู้ก่อน
ครับ
เนี่ยเราต้องอดทนครับ
ค่ะ
นั่นเอง
การทำ
ไบ
ไม่ใช่เฉพาะ
ธุรกิจ
รท์ก็เป็นคนที่นั่งชมเหมือนคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ
eBay ครับ
แล้วก็กล้าที่จะมาถามและสุดท้ายก็ได้ทางสว่างเดี๋ยวไปเลยฝากอาจารย์หลุยไปเลยนะคะ
อ๋อแน่นอน
ได้ครับ
อืม
แล้วก็ไป train เลย
อีก6 เดือนมาดูผลอีกทีหนึ่งนะ
เป็นแสน
เอ
ว่ามีรายได้เท่า
อ
โอ้โฮ
ไหร่
โอ้โห
อีกหน่อยเรียกไม่หัน
ดีครับอาจารย์
ท้า
ไบร์ทไบร์ทไม่หันเลยรวยจะใกล้เป็น
นะครับ
ครับ
เศรษฐีแล้ว
ยินดีด้วยครับ
นะครับ แหละครับก็วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงน้องโดยเฉพาะน้องไบรท์นะครับที่
ครับ
ค่ะ
วันนี้กล้าในการที่จะเดินเข้ามาถามในรายการของเราเลย นะยังไงเดี๋ยวเดินออกจากรายการของเราไปเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ค่ะ
สำหรับ
ครับสู้ครับรวยออรวย
รวยออนไลน์
เย
รวยแน่นอน
ส่วนอาจารย์ยังไม่ให้ไปไหนนะครับ
้
<laughs> ครับ
นะกินอะไรค้างอยู่หลังบ้านเปล่าอาจารย์เดี๋ยวค่อยกลับไปกินต่อ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเข้าสู่ช่วงเคล็ดไม่ลับกับ eBay นะครับยังมีคำถามมากมายที่อยากจะมาให้อาจารย์นี่ช่วยไขข้อสงสัย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกับอาจารย์เหลยกันต่อค่ะ
ยินดีครับ